เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากเวทมนต์ของซอนอาเหรอ ในวันที่บ้านถล่มลงมา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตอนนั้นเธอถามฉันว่าพ่อของเธออยู่ที่ไหน และเธอก็ร้องไห้อย่างหนักตอนที่ฉันบอกว่าเธอไม่สามารถพบพ่อของเธอได้ และหลังจากนั้นบ้านก็ถล่มลงมา อย่างนี้นี่เอง เธอเลยพาซอนอามาหาฉัน ดีที่คราวนี้จบลงแค่วัตถุลอยขึ้นมา แต่จากที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ เธอมี skill เทียบเท่ากับพวก mage เลยนะ ไม่สิ เธออาจจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ทรงพลังกับพวก mage ทั่วๆไป ปัญหาคือเธอไม่สามารถใช้พลังของเธอได้ตอนที่ยังมีสติ และมันจะถูกเปิดใช้โดยอิงจากสภาวะอารมณ์ของเธอสินะ นี่คือสิ่งที่ฉันคิดนะ ดูเหมือนว่าความสามารถของซอนอาจะถูกกระตุ้นขึ้นแม้มีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์เล็กๆน้อยๆของเธอ เอ๊ะ นั่นหมายความว่ายังไง มันจะทำให้มานาของซอนอารุนแรงขึ้นจนถึงจุดที่ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นกับซอนอา ถ้าเป็นแบบนี้ฉันว่าจะต้องมีใครบางคนได้รับบาดเจ็บแน่ๆ และซอนอาก็จะตกอยู่ในอันตรายด้วยเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางช่วยเธอหรอกนะ เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง เพราะพลังของซอนอาระเบิดขึ้นก่อนที่เราจะย้อนกลับมา แต่เราไม่นึกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ หนึ่งในเหตุผลว่าทำไมมานาของซอนอาถึงอ่อนไหว ก็เพราะมานา รอบๆตัวของเธอนั้นเบาบางมาก ดังนั้นเราจึงต้องพาเธอไปที่ที่เต็มไปด้วยมานา สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยมานา เอ๊ะ ไม่มีทางน่า ใช่แล้ว อย่างที่เธอคิดนั่นแหละ มันมีแค่สองสถานที่ที่เต็มไปด้วยมานา หนึ่งคือดันเจี้ยน และสองคือสนามทดสอบ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ มันอันตรายเกินไปนะ ถ้าเกิดซอนอาได้รับบาดเจ็บจะทำยังไง อืม มีอะไรกันเหรอคะ ฉันเองก็ไม่อยากพาเธอไปที่ที่อันตรายแบบนั้นเหมือนกันละ ต่อให้เธอจะมีพรสวรรค์จนกลายเป็นผู้ทำลายล้างโลกนี้ในอนาคต แต่ตอนนี้เธอยังเป็นแค่เด็ก5 ขวบ นี่เราต้องบังคับให้เธอไปเจอกับอันตราย เพื่อแค่ป้องกันอนาคตที่รอเธออยู่ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ที่มันจะแตกต่างก่อนการย้อนเวลาของเรา ถ้าเราจะพาเธอไปเผชิญหน้ากับที่ที่อันตราย โซจุน ฉันขอโทษนะ ฉันมั่นใจว่านายคงได้ข้อสรุปหลังจากคิดมาอย่างหนักแล้วนะ แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าจะพาเธอไปสู้กับพวก monster หรอกนะ พวกเราจะจัดการ monster ทั้งหมดเอง เราแค่ต้องพาซอนอาไปที่นั่นเฉยๆ แต่ dungeon และสนามทดสอบถูกครอบครองโดยกิลด์หรือสมาคม และฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะให้เธอเข้าไปหรือเปล่า พวกเขาไม่มีทางอนุญาตหรอก ยกเว้นพวกเขาจะเสียสติไปแล้ว แต่ถ้าจะมีใครที่เรารู้จักที่ครอบครอง dungeon หรือสนามทดสอบงั้น ก็ลองโทรขอความช่วยเหลือดูสิ ไม่ใช่ว่าที่นี่คือทางเข้าของตำหนักดาบโคยอนหรอกหรอ ยินดีต้อนรับพวกคุณทั้งสามคนนะคะ อ่า พี่สาวคนสวย ซอนนา เธอน่ารักขึ้นกว่าครั้งก่อนอีกนะจ๊ะ เออ ฮียอน ฉันมาที่นี่เพราะมีเรื่องอยากจะขอให้เธอช่วยอะไรหน่อยนะ งั้นไปคุยกันต่อในบ้านของฉันเถอะ ขึ้นบันไดนี้ไปไม่ไกลหรอก ขึ้นบันได เออ มันน่าจะสักพักเลยแฮะ ฮ่า ฮ่า คนอะไรมีบ้านอยู่บนยอดเขาเนี่ย แถมยังมีบันไดยาว3 กิโลอยู่หน้าบ้าน แต่โซนาขี่หลังฮียอนหลับมาตลอดทางเลย แล้วก็สถานที่แห่งนี้ดูขัดแย้งกันจริงๆ ตอนเข้ามาในบ้านห้องนี้ดูสมัยใหม่มาก แตกต่างจากข้างนอกที่ใครมาคงคิดว่าเป็นสถานที่โบราณ ยังไงก็เถอะ ทีแรกฉันก็แปลกใจว่าทำไมนายต้องการมาเจอฮียอน ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นหลานสาวของปราชญ์ดาบผู้มีชื่อเสียง ผู้คนที่เพิ่งจะเป็นฮันเตอร์มักจะไม่รู้หรอกค่ะ มันไม่ใช่ว่าที่หนูมาเป็นฮันเตอร์เพราะหนูอยากได้ชื่อเสียงหรอกนะคะ และหนูก็ไม่เคยประกาศเรื่องนี้เหมือนกัน จริงสิ พี่พูดว่ามาเพื่อขอให้หนูช่วยใช่ไหม มีเรื่องอะไรหรอคะ นี่พี่หมายถึงสนามทดสอบของนักดาบโคยอนเหรอ ใช่ เพราะฉันรู้ว่าเธอมีสนามทดสอบที่สมาชิกของกิลด์และเด็กฝึกหัดสามารถใช้ได้ ถ่ายรูปซอนอาหลังได้รับอนุญาต รอยแยกแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆ แบบที่1จะปล่อยมอนสเตอร์ออกมาจากนั้นก็จะหายไป คือรอยแยกแบบกระจาย แบบที่2จะยึดอาคารเพื่อสร้างดันเจี้ยน คือรอยแยกผุพัง และ3คือแบบที่ตรงกันข้ามกับรอยแยกกระจัดกระจาย รอยแยกแบบนี้จะไม่หายไปและปล่อยมอนสเตอร์ออกมาเรื่อยๆ เรียกว่ารอยแยกแบบถาวร พอจะให้เราใช้สนามทดสอบกันแค่2คนได้ไหม ถ้าพวกพี่ใช้ร่วมกับเด็กฝึกหัดคงจะไม่สะดวกสินะ แน่นอนว่ามันเป็นไปได้ค่ะ ฉันจะหาเวลาว่างที่สนามทดสอบไม่ได้ถูกเด็กฝึกหัดใช้ให้นะคะ จะจริงเหรอ ทำไมมันง่ายแบบนี้เลยนะ ก็พี่แนะนำให้ฉันรู้จักกับคุณคังซอนอีนี่ ฉันต้องตอบแทนสำหรับเรื่องนั้นอยู่แล้ว เรากำลังกังวลอยู่เลยว่าจะผ่านคุณสมบัติหรือเปล่า แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย เดี๋ยวหนูจะไปถามให้นะ ว่าพวกพี่สามารถเข้าสนามทดสอบได้หรือเปล่า ฮียอนหายไปนานเลยนะ ตำหนักดาบโฮยอนกว้างมาก คงใช้เวลาสักพักกว่าเธอจะไปและกลับมาที่นี่ คุณโกฮียอนอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ เด็กฝึกหัด เธอไปข้างนอกสักพักแล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับ พอดีเธอมีแขกมานะคะ เธอหายไปนานขนาดนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ซังซูฮยุน ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ เอ๊ะ ดูซิว่าใคร นี่ยูอึนเฮจากคราวที่แล้ว และฮันเตอร์ฝึกหัดสินะ น้อย ฉันเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยคิดจะจำชื่อเลยสินะ ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้ ครั้งที่แล้วโกฮยอนก็พูดใส่มันไปซะขนาดนั้น เฮ้อ ช่วยไม่ได้สินะครับ ก็เธอยุ่งอยู่นี่ งั้นฉันคิดว่าคุณควรจะมาใหม่ทีหลังนะคะ งั้นก่อนที่ผมจะไป เฮ้ย ไอฮันเตอร์ฝึกหัด มาคุยกันหน่อยเซ มีเมียสวยกว่าพี่รับไม่ได้ มาคุยกันหน่อยเซ